การสร้างกระบวนการสิ่งแวดล้อมศึกษาที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้มาเข้าใจถึงความสำคัญของน้ำการจัดการน้ำในบ้านของเขามีปัจจัยอะไรบ้างและมีความสำคัญยังไง
ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ต้องพึ่งพากันและกัน และเราก็ต้องการทั้งน้ำและสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ
บริษัท Suntory Beverage and Food ประเทศไทย ได้ยึดถือคำมั่นสัญญา มิซุโตะ อิคิรุ หรือการมีชีวิตอยู่ร่วมกับน้ำ ตลอดจนตอกย้ำความมุ่งมั่นของบริษัทแม่ ภายใต้วิสัยทัศน์ Growing for Good หรือการเติบโตอย่างยั่งยืน ปัจจุบันทั่วโลกกำลังเผชิญกับวิกฤตน้ำในหลากหลายมิติ บริษัทได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ และความรับผิดชอบต่อการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ จึงได้ริเริ่มการส่งเสริมความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมสำหรับเยาวชน ซึ่งมีชื่อเรียกว่าโครงการรักน้ำมิซุกุ
เป้าหมายของโครงการรักน้ำมิตซุยกุคือเราส่งเสริมและให้ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมกับเยาวชน โดยเฉพาะเรื่องการอนุรักษ์น้ำแล้วก็ฟื้นฟูแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ เราอยากให้เยาวชนเห็นถึงความสำคัญของน้ำที่เป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต รวมถึงภัยคุกคามของน้ำที่กระทบต่อสิ่งมีชีวิตและมนุษย์ ให้เยาวชนเหล่านี้ได้นำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ แล้วก็ต่อยอดให้เกิดการอนุรักษ์น้ำอย่างยั่งยืน การที่มีโอกาสที่ได้พาเด็กๆไปเรียนรู้นอกสถานที่เนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ต่อยอดทางความคิด สามารถจะเรียนรู้ได้จากธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ได้เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ เลย มันจะทำให้เด็กๆเขาตื่นเต้น มันจะเป็นประสบการณ์ติดตัวมากกว่าเป็นการท่องจำนอกจากเด็กๆแล้วอ่ะเรายังเพิ่มกลุ่มเป้าหมายคือคุณครูในสถานศึกษา เพื่อที่จะปลุกพลังรักน้ำให้กับเด็กๆในพื้นที่ได้ดีอีกด้วยนะคะ โครงการจึงได้ร่วมกับศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษา EEC ในการออกแบบหลักสูตรการเรียนเพื่อให้กับผู้ร่วมกิจกรรม เพื่อกระตุ้นคนในพื้นที่ให้เกิดจิตสำนึกในการรักน้ำสร้างการเรียนรู้และอยู่ร่วมกับน้ำในจังหวัดระยอง และเราก็ได้จัดทำเป็นโครงการต้นแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมของจังหวัดระยอง เพื่อเป็นรูปธรรมแล้วก็ยั่งยืนต่อไปค่ะ
น้ำก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทางสถาบัน RILA เนี่ยเราให้ความสำคัญ พื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยเป็นพื้นที่แหล่งน้ำที่สำคัญ 3 แหล่งด้วยกัน แหล่งที่เป็นแหล่งน้ำทะเล อันที่ 2 เรามีพื้นที่เป็นพื้นที่น้ำจืดนะครับที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้ สิ่งที่สำคัญอันที่ 3 ก็คือเป็นแหล่งน้ำกร่อย เรากำลังแสวงหาองค์ความรู้ที่จะมาใช้ในการจัดการแหล่งน้ำอยู่พอดี โครงการรักน้ำเนี่ยจะเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญที่จะใช้ในการพัฒนาแหล่งน้ำแล้วก็ไปสร้างจิตสำนึกของคนที่อยู่ในระยองเนี่ยให้เข้าใจว่าน้ำมีประโยชน์อย่างไร และจะช่วยกันดูแลรักษาพัฒนาแหล่งน้ำให้เกิดประโยชน์ต่อไปได้อย่างไร เขาจะต้องไปชวนพื้นที่ชวนชุมชนลุกขึ้นมารักษาแหล่งน้ำของตัวเองท้ายสุดแล้วถ้าแหล่งน้ำเราสมบูรณ์จริงๆเลยเนี่ยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่สร้างรายได้ให้กับคนระยองในทุกมิติทางเกษตร อุตสาหกรรม ประมง และก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือการท่องเที่ยว
หน้าที่ของ EEC ก็คือการสร้างกระบวนการสิ่งแวดล้อมศึกษาที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้มาเข้าใจถึงความสำคัญของน้ำโดยที่ลงมือแล้วก็เรียนรู้ในธรรมชาติจริงๆ ขบวนการที่เราใช้นะครับก็คือหลักการของ edutainment นะครับก็คือเอา entertainment กับ education เข้ามาผสมกัน เราอยากที่จะให้คนได้รับการ educate การเรียนรู้ที่มันมีความสนุกสนานในการเรียนรู้ ให้เขาได้เกิดแรงบันดาลใจที่จะไปสร้างการเปลี่ยนแปลงในทางของเขา ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ทำกิจกรรมกับเด็กๆพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเรื่องของความสำคัญของน้ำเหมือนกัน แต่ว่าในรอบนี้ก็จะต่างกันนิดนึงนะครับเราก็มีทั้ง part ของทะเลแล้วก็มี part ของป่าด้วยที่เราอยากให้เด็กๆได้มาเรียนรู้ ก็จะมีกิจกรรมทั้งหมด 3 รอบ รอบแรกก็คือ Train the Trainer คุณครูในจังหวัดระยองมาจากหลาย ๆ โรงเรียนมารวมตัวกัน ให้เขาเข้าใจในประเด็นของความยั่งยืน แล้วก็มีการถอดบทเรียนเพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยไปสอนหรือว่าไปสร้างขบวนการในวิธีของเขาที่โรงเรียนของเขา แล้วก็มีการคัดเลือกเด็ก ๆ ด้วยว่าใครอยากที่จะมาเข้าค่ายของเรา ซึ่งก็จะมาถึงกิจกรรมที่2นะครับก็คือ orientation ที่เด็กๆ ได้มารวมตัวกันเพื่อให้เขาได้เห็นธรรมชาติบ้านเกิดของเขา ว่าบ้านเขาใช้ประโยชน์ของน้ำในทางไหนได้บ้าง การจัดการน้ำในบ้านของเขามีปัจจัยอะไรบ้าง และมีความสำคัญยังไง แต่ไม่ใช่แค่นักเรียนอย่างเดียวก็จะมีคุณครูมาด้วย คุณครูก็เหมือนมาเรียนด้วย หาแรงบันดาลใจมาหาวิธีการที่จะสามารถนำไปใช้ในโรงเรียนของเขา ก่อนที่เขาจะมาตรงนี้ก็คือตัวรักน้ำแคมป์ก็คือที่นครนายก ให้เด็กๆ ได้มาเรียนรู้ได้มาเห็นวิธีการจัดการน้ำที่นครนายก เพราะว่าสุดท้ายแล้วสายน้ำที่มาจากนครนายกก็คือลงไปที่อ่าวไทยก็คือเป็นทะเลเดียวกันกับของบ้านเขาที่ระยองนั่นแหละ เราก็อยากให้เขาได้เห็นความแตกต่างของการจัดการน้ำของแต่ละพื้นที่ของตัวเองมีอะไรบ้างของที่อื่นเขาทำกันยังไง และพอเข้ามาที่นี่เขาก็จะได้ไอเดียต่างๆ ที่จะสามารถกลับไปพัฒนาบ้านเกิดของเขาครับ
มาถึงที่รักน้ำแคมป์เนี่ยคือเด็กๆก็ได้ทำหลายอย่างมากๆนะคะ ได้มาสัมผัสกับห้องเรียนธรรมชาติ ที่มันมีทั้งต้นไม้ มีน้ำคือที่โรงเรียนเราเนี่ยก็มีการทดสอบคุณภาพน้ำเหมือนกัน แต่เราจะดูในเรื่องของกายภาพ แต่ที่เนี่ยมาก็คือเด็กได้รู้ลึกขึ้นนะคะ เราก็เลยอยากจะเริ่มต้นที่โรงเรียนเรา มันเป็นสิ่งเริ่มต้นของการที่แก้ปัญหาอื่นๆ ในอนาคตก็อาจจะขยายวงกว้าง แล้วก็สามารถสร้างสมดุลน้ำสมดุลโลกได้ค่ะ
ได้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็น้ำครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ต้องพึ่งพากันและกัน แล้วเราก็ต้องการทั้งน้ำและสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ครับนำสิ่งนี้ไปเผยแพร่กับเพื่อนกับคนในครอบครัว โดยผ่านการอบรมสร้างกิจกรรมขึ้นมาครับ ให้เขาได้สนุกให้เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับน้ำและสิ่งแวดล้อมครับ ไม่ใช่แค่ตัวเราเองที่จะสามารถอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็น้ำได้ ต้องเป็นทุกคนเลย พวกเราต้องช่วยกันเพื่อที่จะสามารถดำรงชีวิตบนโลกใบนี้ได้ครับ